ไม่รู้ว่าหลายคนรู้เรื่องนี้หรือเปล่าหรือว่ามีแค่อ้ำคนเดียวที่ไม่รู้ คืออ้ำมีแผนจะดัดฟันเนาะแล้วก็ขั้นตอนก่อนการดัดฟันเนี่ยมันจะมีการเคลียร์ช่องปากเช่นการเอ็กซเรย์ฟันขูดหินปูนอุดฟันซึ่งอ้ำเนี่ยจะต้องทำอย่างหนึ่งก็คือการขูดหินปูนค่ะแล้วก็คือเพิ่งรู้เลยว่าบัตรทองเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ในการขูดหินปูนได้ด้วยไม่ใช่แค่ใช้สิทธิ์ได้กับขูดหินปูนนะคะ
เช่น ซึ่ง แล้ว
สามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงหกอย่างเลยคือเรานึกว่าไอ้ตัวขั้นตอนพวกนี้มันจะใช้สิทธิ์ได้แค่ประกันสังคมหรือว่าเงินสดแล้วก็ประกอบกับไม่กี่วันก่อนเนี่ยอ้ำ search ไปเจอใน TikTok นะคะว่ามีคนทำฟันแล้วก็ประหยัดค่าทำฟันไปเยอะมากเพราะว่าใช้สิทธิ์บัตรทองในการทำฟัน แต่อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่คลินิกด้วยนะคะ แต่ว่าอ้ำมาทำที่อุ่นใจทันตกรรมพี่ด้านหน้าคลินิกเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นบัตรทองในการขูดหินปูนก็ได้
อย่าง
เอกสารก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเองค่ะอ่ะกลับมาต่อเรื่องการดัดฟันตอนนี้อ้ำเคลียร์ช่องปากไปแล้วอุดฟันไปแล้วนะคะ ใกล้จะได้ติดเหล็กแล้ว จากคลิปที่แล้วที่ถามว่าควรดัดฟันดีไหมแล้วคนเชียร์เยอะมากว่าควรดัดโอเคดิฉันดัดฟันเลยทันทีค่ะ เดี๋ยวถ้าได้ติดเครื่องมือเมื่อไหร่จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟัง